ใจอ่ะ
ผมก็จะยืนอยู่เฉยๆนะครับจะมาดูโปร
เฮ้ยไม่เอาเอาแค่เวลาเอาแค่เวลา
ไม่ได้เราอยากร้องอย่างนั้นดิเราต้องขอเนี่ยจากที่หนึ่งไงแล้วก็เป็นที่สองต่อ
โอ้ก็ที่หนึ่งก็เอาจากหัวแคนลงมาถึงนั่งปิดพัน เฮ้ยอย่า
ที่จะหน้าคนที่
มึงก็อย่าร้อง
แน่จริงก็เข้ามาสิ
สังเกตดีๆครับที่สองแดงนะคะเวลาทำใจ
อ้าวเฮียไม่ให้อีกไม่ให้อีกเฮีย
เขาไม่ให้หรอก
ขอขอพี่วิว
อยู่
อืมมันโปจอก
โอ้ยนี่ยิงดักอีกเลยเนี่ย
นี่นะ
มารออย่างนี้เลย
เขาเงียบเงียบนะครับ แล้วเขารู้ว่าตัวเองโปรแน่นอนเขาเลยไม่กล้าให้ประมาณนั้น
โอ้
ไม่รู้อ่ะแต่เขาไอ้นี่รู้กันหมดนะว่าใครเป็นโปรอ่ะ เอ้าใจเองฮะ
ใจเขารู้ดี
พวกพวกเรานี่ถ่ายอยู่ไหมอ่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ใช่ไหม
อ่า
เออแล้วไป
สำหรับ Google Google นี่ไม่ใส่พลาดนะเรื่องโปรอ่ะ
เห็นเห็น Google แล้วเดินวับวับได้แกเราเลยสงสัยว่าใครถ่าย
สังเกตได้เลยว่า Google เดินถ้าเกิดเดินกระตุกอ่ะแล้วก็กดถ่าย
ทุกโอกาสคือหนทางแห่งชัยชนะ
ใครว่าใส่ชุดโกดไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ถ้าพีตีไข่แตกได้ตามจะจะจุบเขาไหม
จุบเลย
จุบเลยฮะ
อืม
งาไม้ไหมล่ะ
ก็แล้วแต่
ถามว่ามีไหมไม่ได้ถามว่าไอ้นี่
อ๋อ
ยาวตัวง
เห็นละ
ปีไม่มีแล้วไปเอละ
ถามมาก่อน
ดูอ่ะไม่มี
โอ้ยกลางหมดเลยครับเก็บหมดเก็บหมด
สุดยอด
กลางสอง
ไหนไหน
เขาบอกแล้วว่า
ไม่มีสุดท้ายแล้ว
ไม่เจอไม่เจอ
มันมาเอ้ยกลางสามกลางอ่ะเอออีกตัวเจ็บนั่นแหละ
เขาเขาบอกว่าค่าวิวหนึ่งหนึ่งพันภูเหรอ
อะไรนะ แล้วแล้วทำไมต้องงั้นน่ะ กลางสอง เกี่ยวแล้วพันผูวะ
เฮ้ย
เลยเหี้ย
เฮ้ยลบก็เจอลบก็เจอ
กลางสอง
ลบก็เจอลบก็เจอ
เจนเจทีวิวไปนะผมดูไม่เก่ง
เฮ้ยเจไม่มีทีมวิวเจลบไปแล้ว
พอกูเสียเรากาถ้าไม่เสียคงใช้อย่างนี้ใช่ไหม
ให้เจ๊คนเจ๊คนยังเครื่องพังจริง
คนยิงเครื่อง
เจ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 ดูเอไว้เดี๋ยวดูบีให้
อ้าวเวลาทำใจโปรเด้ง
โปเด้งเหรอโปเด้ง
โปเด้ง
โปเด้ง
กลางกลางกลางร้อยหนึ่ง
หรือว่าออกไปลบโปเอ่ยนี่คือยังไง
ตรงกลางอ่ะเก็บระเบิดแล้ว
เราจะอายุ เหรอ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ
อ้าว
เอ้ยแกแกเดี๋ยวเขาแข่งแข่งนิดนึง
เอ้ยเขาตอบโปเท่าไหร่อ่ะคนนึงอ่ะ เนี่ยอะไรวะเจโรบอทโมไงห้าสิบทู
ห้าสิบทูอยู่ได้สี่ชั่วโมงโปรหมดนี่ไงเขาบอกอยู่
เออ ไก่ที่หาย
ดักเลยบีดักเลยไม่ไป
ถ้าเกิดคลิปนี้ผมถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมส่งให้เจ๊คนแรกก่อน แล้วเจ๊เอาไปโพสเองนะ
อืม
จัดไป
ท้ายกลางเจ็บสองอ่ะตรงหลังโกงเจ็บสอง
คนหน้าอะไรเขาจะเก่งแต่ขนาดนั้นไอ้เหี้ยแบบรู้ดีหมดอะไม่ต้องเป็นไม่ก็รู้ว่าอยู่ไหน
โทษโทษทีนายโทษที
เขาบอกว่ารายวันมันกระจอกสงสัยมันเข้ารายเดือนเลยฮะ
นี่
โอ้รายเดือนด้วย
หัวแตก ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่ง
เดี๋ยวโปรได้แค่นี้เลิกโปรเหอะ
เป็นไงแม่ผมมาหีเปียกแม่ผมโอ้โห
โอ้เวลาทำใจเหรอ ดูเวลาทำใจก็แพ้ support ทีมเรานะครับ
support อ้าว
เอาเจไปไหน ยาวตัวหนึ่งยาวตัว
หมอที่หนึ่งแดงหนึ่งน้องบี้กูป่ายแต่พรุ่งนี้กูแข่งได้มามาโหยได้ ค่ะพม่าเออะไรอีอะไรวะพม่าได้เลยแพ้กู
โอ้พม่ามันมันก็อยู่แค่บ้านนอก
ตารับหลังเขาแต่เขารู้ เขาไม่รู้หรอกไม่สังเกต
เฮ้ยหัวแคนเขานั่นอยู่อะไรวะเขา
เขาลบอยู่ เขาลบโปอยู่
ย่องมาบีเปล่า
มีมีวีดีโอสองคน
เจอน้องพีกูยิงจู
เฮ้ยเขาเขาออกเกมแล้วเล่นเล่นกากลงไงเห็นว่าสกอร์เน่าเลยโดนโดนโดนพี่ยิง
โปรหมดอายุ
พี่พี่
เป้ารับจุงนี่เขาว่าเป้ารับจุง
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ยาวยาวยาว
ตายแล้ว
อยู่ยาวตรงรถอ่ะ
แล้วอีกตัวนึงอ่ะ
อีกตัวอยู่ตรงเนิน
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวดีให้
รอดว่ะ
สองเงินใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่สองคนชื่อพีจ้ะ
พีเขาเป็นอะไรกับพีท
ฮะ
เฮ้ย อย่าดีชื่อเหมือนเหมือนกันอยู่
เก็บสบู่
เก็บสบู่
เก็บสบู่ ปีนั้นเหรอ
นั้นไหนอ่ะ
เออนั้นไหนอ่ะนั้นไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละพีกันแฟนเก่าไงแฟนเก่าเจ๊ไงแชร์แชร์
อ้าวไอพีมึงเป็นแฟนเก่าเจ๊กูเหรอ
เออ
อ้าว
อ้าวยังไง
อะไรวะ
พี่เขาไม่รู้เรื่อง
อะไรวะ
พีบอกไม่รู้ไม่เกี่ยวเลยกูโดนละ
เพิ่งมาได้แค่สองวันเองเกมนี้
เฮ้ยกลางกลางไอ้ทศกลางไอ้ทศกลาง
วิ่งอยู่
เออตายละตายละตายละ
อ๋อ
ไอ้ทศดู เอ ไปแล้วกันให้เจดู บี
เสียงกลาง
เอ เอ เอเสียงกลาง
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ
เออวายเวลาหมดโอ้หมูเหี้ย
เฮ้ยเที่ยงคืนครึ่งไปนอนแล้วนะ
เขาเขาเวลาหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูเวลาตัวเองบ้างแป๊บ แม่งเงียบกันหมดเลยเฮ้ยพูดอะไรผิดวะ
ไม่ผิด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 
ไม่ผิดแต่ไม่เข้าใจมุกมึงอะ
แคบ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 
หน้าไม้ช่วยด้วย
โดนห้าสิบอะเจ๊อ้าว
สิบเก้าสิบเก้ากลับแล้ว
โอ้ย
เหลือเจ็ดเหลือเจ็ด
ตู้
โอ้ย
กลางจะขึ้นระเบียง
ซัพพอร์ต
โอ้ย
โปรหมดอายุโปรหมดอายุไง
ผม
แหละแหละแหละไม่โดนไม่โดน
โอ้ยปลาปลาโดนกูเลยหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย
ที
หลังมาตอนไหนวะเอแตกไอ้เหี้ยแตกตอนไหนเนี่ย
โอ้ยบินเลยกู
เท่าที่เท่าที่จำได้มันมันมียาวกับกลางหลักๆ
เจ๊เจ๊แพทย์ทำไมทำไมดูเอไม่บอกเลยว่าเอไปนู่นแล้วจะไปเกิดไปบีเนี่ยเจ๊แพท
เฮ้ยเราเราเราฝ่ายรอดีกว่าไหม
เออว่ะไม่ต้องดันหรอกมารอ
มันดันอย่างเดียวเลยมันดันมาหาเราอย่างเดียวเลย
เพราะเพราะว่าที่มันดันมาเนี่ยคือมันมีโปรแล้วนะ
โอกาสคือหนทางแห่งชัยชนะ
ถ้าเกิด
มีไหมไม่มีสักตัว
ไม่มีสักตัวใช่นี่คุยตีทั้งนั้นเลยเออ
แต่กอสามคนแรกดีไง
เออสามคนแรกดีนะ
เจ๊ไม่ดีก่อนเจ๊
พอมาตกลงมานี่แบบ
กลางกลางยังอยู่
ในยังดีไงในยังดีหัวแคนกูโอ้โหแต่พอมาสักสกอร์สักสี่ค่าสี่ตายห้านะมึง
เฮ้ยไม่ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่
เอ้ยค่าสี่ตายอะไรตายแปด
กลางกลางวิ่งกลางวิ่งกลางวิ่งกลางหน้าไม้รอวิ่งกลางหน้าไม้รอช่วยด้วย
พี่พี่อย่าเพิ่งคิดลูก
โอ้โหเจถ้าจะลงขนาดนี้
เจไม่ค่อยเติมเลย
ว่าใครโทรบอก
โอ้ยเจ็ดอ่ะ
ที่หนึ่งที่หนึ่งมันที่หนึ่งมันที่พี่บอกเลยที่หนึ่งมัน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
มันเล็งแล้วมันก็
ที่หนึ่งเลยเลยเลย
ขยันเล่น
โอ้
ข้าไม่แพ้หรอก
เออกูก็โปรหมดเลย
อ่าโปรมีคุยอะไรต้องการจะ
ไอ้ยอมรับแล้วเนี่ย
ถ่ายดิถ่ายดิ
เดี๋ยวกูขอ
เฮ้ยเขายอมรับแล้วอ่ะ
ขอเช็คตัวละครนิดนึงอ่านี่ได้แล้วลูกแขกก็
แต่รู้สึกอีอีผู้หญิงอีผู้หญิงอ่ะอีผู้หญิงฝั่งมันอ่ะมีแน่นอน
เจ๊ระวัง
คนไหนคนไหนเจ๊
อีเนี่ยอีแสนหวานเนี่ย
เจ๊เจ๊ป่าแตกป่าแตก
ทางสวิตตี้และโปตายแล้วโอ้ย
เออแต่สวิตตี้มันก็มีเครือข่ายอยู่ด้วย
มีกรอบไหม
อ๋อไอปลาเก่า เอส เค ที่ตามเดิมไอที่แบบไอที่ว่าโปรนี่หว่าที่เป็นคนสร้างโปรอะแต่ก่อนอะโปรปีอะที่จำได้
เฮ้ยมีมีแตกเนี่ย
นี่เวลาทำใจปลารอเลย
ตัวแล้วปลารอนะ
กระโดดมันไม่มันมันกระโดดมันกระโดดไปยิงเลย
ก็คิดซะว่ามันก็ทั้ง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 ทีม
ทั้งแคนอ่ะ
ทั้งแคนทั้งแคนแคนทั้งแคนเนี่ยแสนหวานด้วย
จะอะไรยี่สิบอ่ะ โอ้
อย่าอย่าให้พี่น้องเปิดนะอย่าให้พี่น้องเปิดนะ
เจ๊ เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ขอรูดหน่อย
อ้าวเจไม่ได้เปลี่ยนนะเรามาไง
ตาหน้าตาหน้าก็ได้
อ่ะอย่าให้พี่ออกไปเปิดนะจริง
มานี่เหรอ
มีว่า
ที่เราถ่ายคลิปอยู่ป่ะพี่ทศ
ครับถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ไอ้ที่สุดท้ายเราเปิดเปิดโปร
เออก็โดนไปด้วยก็แค่นั้นแหละจบ
เฮ้ยที่สุดท้ายเราไม่ได้โป๊มันพูดยังไงไอ้เนี่ย
กูเป็นเล่น
มันชอบกวนตีน
เห็นเห็นเห็นมันบอกตั้งแต่ตายแล้วแล้วเดินไปมันก็ตายทุกลูกเลย
ด้วยเจอเจอสไนป์กูเลยงอนไม่กล้าออก
จริงๆเลยจริง
โอ้ย support
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันกวนตีน
โปรอะไรอ่ะโปรอะไร
โอ๊ยเหี้ย
โปรโมชั่น
โปโม่บีบีฮา
เฮ้ย มันนี่ไงวะ
มันตายแล้วมันนี่ไง
เมื่อกี้เบอร์พูดอะไรวะ เบอร์พูดอะไรวะ
อะไรล่ะอะไรโหมีปลามันนี่ดักกูเลยอ่ะ
ฮะ
ตาย
ก็ถามมันว่ามีถั่วไหมก็พิมพ์เลยรอว่ามีถั่วไหมก็บอกว่าไม่มี
โอ้ยกลาง
เออไม่ได้ถาม
ไอ้ เก็บเป็นที่บ้านเลย
อย่าเสือกเออบอกมัน เออก็เลยบอกเออพูดแรงไปเอ้ยเอ้ยเราพูดแรงไปหรือเปล่า
หยุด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 โอ้ยโอ้ยมีปลาดักเลยอ่ะ เอ๊ะหยุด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 แล้วปลาดักอ่ะ
จะว่าอะไร
กลางเลยทิศ เออยังไง
โอ้
ยแม่เย็ด
เดี๋ยวดูหน้าปอตายทั้งทีแม่งก็
เฮ้ยทีมันทีมันทีมันสู้เราไม่ได้นะถ้ามันไม่เล่นช็อคอ่ะ
ใช่
แน่นอนอ่ะ
เพราะเพราะพี่มองไม่เห็นช็อคไงเวลามันตาม
โอเคนิดนึงนิดนึง
อุ้ยมันเล็งรอเลยอ่ะมันเล็งรอนะเจ๊
โอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างแม่เลย
ยิงมันออกไปเป็นคู่ดิเวลายิงมันอ่ะไปไปเป็น buddy เลย
อยู่ตรงน่ะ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 เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยนั่นแหละ
อยู่ข้างข้างอ่ะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
พยายามไปเป็น buddy
อ่าหัวแตก
พยายาม
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหเป็นไงเป็นไง เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วแล้วนี่มันก็เล่นด้วยอ่ะไม่เป็นไรหรอก
หัวแค่กับลูกแคร์เล่นโปรด้วยกันสองตัวไอ้เหี้ย นาด้า
ใช่เหรอพี่ว่าปัดแบ็คด้วยนะ
หืม
กูว่าหมดกูว่าหมดทีมอ่ะกูว่าหมดทีมอ่ะ
กูว่าเวลาทำใจไก่เนี่ยยี่สิบสี่อ่ะโป
เฮ้ยไม่ไม่อีแสนหวานด้วยด้วย
เออกูว่าหมดทีมอ่ะจบ เฮ้ย
ใช่เหรอ
แสนหวานนะแสนหวานใช่เพราะว่าเมื่อกี้เห็นแล้ว เมื่อกี้เราอยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
ทำท่าจะวิ่งกว้างเดือดเดือดมาดีเฮ้ยแค่แบบโอ๊ะ
แล้ว
โปโน่
อะไรแม่อะไรแม่
อายอ่ะไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย ตรงเจ๊อะมีตัวนึง
โอ้ยเหลือสองกลับมาแล้วรอเวลา
โอ้โห มีทั้งล็อกมีทั้งอะไร
สู้ไม่ไหวหรอก
เต็มเลย เต็มสี่ห้าตัวเลย
เฮ้ยตัวว่านะเว้ยไอ้ทศมึงไปตายกับไอ้นั่นดิกับยี่สิบสี่อ่ะเสร็จแล้วมึงนั่นเลย
ก็ถ้าไม่กูแบบจะเป็นควายใช่ไหมตามกูจับฮะ
ตอนนั้น
โอ้เฉยๆยี่สิบสี่
แรงยาวจะไม่ค่อยเก่ง
เอาไม่ต้องเอาไม่ต้องเดี๋ยวกูเดินเอง
อยู่อยู่ในเกิดนะอยู่ในเกิด
โอ้นี่
อยู่
นี่ยี่สิบสี่ตายเนี่ยดูดีป่ะ
โอ้โหแม่งเล็งรอเลยอ่ะ
มีถั่ว
ใครวะ
แล้ว
ไม่ใช่
วิ่งหาวิ่งหาระเบิด
ยิงแล้วเนี่ย
ทุกโอกาสคือหนทางแห่งชัยชนะ
ถ้าจะถ้าจะรู้ดีกันขนาดนี้
พี่จะร้องแล้วเหรอ
เออไว้เออไว้ลูกเออไว้จะร้อง
เออ
ร้องดี
แต่เธอไปไประเบิดคู่กับกูดิ โอ้ยเหี้ยไม่มีใครมาเลยอ่ะ
ใครมีหน้าไม้บ้าง
เอาระเบิดไปดิ
ป่าแล้วไม่ตายเหลือเจ็ดเหลือเจ็ดแค่บีเหลือเจ็ดอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
ทายบีนะ
เออได้แปดเอ็ดบาร์ก็ยังดี
มา ไปเปล่าใครวะ
กูจะเล่นผม
เออ
ให้เราเล่นเราเล่นโอ้โห
โอ้ย
น้อยใจน้อยใจ
เหลือหกอะเหลือหกเหลือหกโห พี่โทษไอคนที่ชื่อว่าก๊อฟไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหเล็งรอกูสี่ตัวเลย
คนที่ก๊อฟอ่ะไม่ได้
มันชื่ออะไรวะ
ไอ้ก๊อฟอ่ะอะไร
รู้งี้ซื้อ
ห้าเก้า
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
ไม่มีใครไม่มีใครสนใจมันอยู่แล้วเขาสนที่หนึ่งกับเวลาทำใจ
เออสองตัวเหี้ยเนี่ย
โอ้ เด่นหลุดปล่อยเลยเฮ้ยไประเบิดคู่กับกูหน่อยดิ เจไปก็ได้เจ
เออเดินหลุดบ่อยเนาะ
เจ
โดนไปสี่เอ็ดอ่ะ
ดอกมันมันเฮ้ยตายฮะตายแตก
หยอกมี skill ปืนแค่นี้อ่ะ
มันโดนไปเจ็ดสามอ่ะเนินอ่ะ
เจ๊ทำไมไม่ช่วยลองแคร์
เขาเนินนี้เนิน
ปล่อยลองแคร์ตาย
เข้าเลยเข้าเลย อยู่อยู่หลังหลังกองใหญ่ตัว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว นั่นบีบีเออเออไม่ใช่บี
เจข้างเนินเจเจข้างเนิน
กูเที่ยว
ได้ดีมาก
เอาหัวหรอ
เฮ้ย พี่ดูแล้วต้องเก็บใครก่อนเก็บที่หนึ่งมัน
โอ้ยมึงเก็บได้เลยมันต้องไปนี่หลายคน
จ้าหนึ่งหนึ่งมันกับเวลาทำใจแล้วก็ที่สามมันอ่ะโอเคแค่นั้นอ่ะรู้เรื่องเลย
เออสกอร์พี่
ขึ้นในสมองเลยนะ
<laughs>
ตอนนี้ความ
มีถั่วไหม
สตอรี่สกายมีถั่วป่ะ
มีมีมี
ขอหน่อย
อ่ะเดี๋ยว
มาเราไปอัดตูกันมาทุย
ปาพี่เก็บไปแล้วสองตัวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาทำใจเวลาทำใจ
โอ้ยเก็บแล้วอ่ะเนินอ่ะ
มีเงาะป่ะ
กองใหญ่กองใหญ่กองใหญ่สองตัวแล้วก็ยาวยาวสอง
โอ้ยไอ้สัสยาวสองหลังกองใหญ่ตัวท้ายรถตัว
เฮ้ยเชี่ย
โอ้บินเลยโก
ท้ายรถตัวหนึ่ง
เดี๋ยวที่สี่เนินเดี๋ยวที่สี่
เออเดินเลย
เนินที่สี่เนินตรงไปกล่องขวา
เนินท้ายตัวท้ายรถตัว
กล่องขวาเจ๊ไป
เดินไปเลี้ยวซ้ายอ่ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็แล้วก็ฝั่งขวาเจ๊
เออกล่องขวาใช่
ท้ายรถท้ายรถ
โอ้ยเจ๊อย่าไปตายดิ
เจ๊ทำไมเจ๊ต้องโดนเงี้ย
อยู่ไหนเจ๊
นั่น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 มีได้มีเก็บ
กองขวากองขวา
โอ้ยโอ้โหไปหนักเลย
โอกาสคือหนทางแห่งชัยชนะ
อยากได้หน้าม้าที่มันแรง
แม่งโคตรประสานงานเลย
เอาทนายวันมาละ
เออมีก็ไม่บอก
เออไม่ได้ถามเลย
เขาบอกตั้งนานแล้วพี่เอ้ย
มีถั่วไหม
ทำไมตัวเองไม่บอกเขา
มีเงาะเปล่า
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เอ็มหมกเหรอฮะ
มีน้ำหมกมีน้ำหมก
มีเงาะป่ะ
บักซุ่มเหรอฮะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันแว่นเกินฝาน
ผมไม่ได้กูถาม
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
เอ๊ะ
ผมไม่
โอ้ยแรงกันไป
เต๊
อ่าสวยสวยสวยเดี๋ยวดูดูที่หนึ่งดูที่หนึ่งแดงโอ๊ตมึงออกไปดิออกไปดิโอ๊ตย่องไปย่องไปไหนไหนมา
เสียงกันมาแล้วอ่ะ
ดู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 
ปา
อุ้ยโดนเต็มเต็ม
ออกมาแล้วกัน
เอ๊ะไม่ได้โปอ่ะ
จุดนี้นะครับผม
อยู่เหนือแล้วนี่ว่า
เกือบครึ่งที
มันมันมันอ้อมไปหาคนอ่ะเอ้ยมันมันอ้อมไปหาเจ๊อ่ะ
ของมันของมัน
มาแล้วมาแล้ว นี่
นี่ไงเอาไปหาเจ๊เจอช็อปป่าได้
ตัวทำเมื่อไหร่
เราต้องถามว่าทำไมฝั่งนู้นเขาเงียบจังเลยอ่ะพอรู้ว่ามันโตอ่ะ เงียบเลย
โอ้ย
ย
เจ็ดเอ็ดเจ็ดเอ็ด
เขาเขาเขาหมดยัง
เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
กรี
อยู่วางเออะ
มันน่าตั้งชื่อแคนนี้ว่าเพชรดีกีได้เหี้ย อาหารหมา
ไม่ไม่ต้องแค่นี้เว้ย นี่เลย
เจ๊
แค่บีเปล่าเจ๊แค่บีเปล่า
นี่แกพิมพ์ในทีมได้ไหม
ฮะ
เปล่าหมายถึงคน
นี่เขาต้องชื่อแคนนี้
อะไรวะ
โอ้
อ๋อโปรเซฟเฮ้ย
เฮ้ยขวาขวา
เจ๊เจ๊เจ๊แคบแคบแคบเอาเปิดแล้ว กว้างกว้าง
เสียงกว้างกว้าง
ไปกว้าง
กว้างละ
ทะเล
เลเลเลขึ้นเลไปละ
มันก็จะโดดมาปา
นี่ไงเจอเจ๊ปลาโถโง่นะมึง
เยี่ยมันกวนตีน
เฮ้ยแต่แต่พี่ว่ามันออกท้ายมากกว่าเพราะเดินถือมีดมาก
ดเลยเจ๊เจ๊รีบเจ๊รีบเจ๊รีบผมกำลังคึก
ไอพีทอ่ะ
เจ๊
ใช่ไอพีทอ่ะใช่แน่เลยกูว่า
โอ้เจ๊เจ๊ลีลาเจ๊เจ๊ลีลาเนี่ย
เจ๊เลยเจ๊เจ๊
เขาเรียกว่ากวนตีนเลย
เจ๊กดอีคู่เจ๊ เจ๊เจ๊กดอีกู้เจ๊เร็ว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 เจ๊ เดี๋ยวปิดกระสุนหมดกลางคันจะหายเจ๊
เล่นต่อ เอาเอานึกว่าเล่นต่อ
เออ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ
ไหนไหนบอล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 
กูไม่ใช้ละปืนกูใช้
ลีลาเล่นลีลา
เป้าเหอะเป้าเหอะเขาว่าเป้าเหอะ กูบอกเขาเป้ากูบุกตลอดคนเดียว
ดันดันไม่ได้มาดัน
โอ้
แล้ว
เฮ้ยเราจะไปดูโปรดูเลยดูที่ไหนไง
โอ้ยมันปามาแล้ว
กูว่าเอาเอาไอ้เฮนี่ออกทีมออกออกทีมจะดีมากเลยเฮีย
ใคร
ไอ้เฮจิปไอ้จิปผิดนี่นะ
มันรำคาญ
ปลาแบบผู้ไทยที่เจ็บนะเจ็บนะน่ะ
กลับแล้วมั้งกลับแล้วมั้ง
การหน่วยเสริม
ระวังยาวมาไอ้ระวังกลางมา
ป้าทำไมอ่ะไปกูมีกันอ่ะป้าไป
กลางหลุดเมื่อกี้
บ๊อบป้าบ๊อบป้ากูมีการ
ยิงขู่ไว้อ่ะ ลูกกระสุนกูเยอะ
กลางสองกลางสองยาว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 กลางออกกลางออกกลางออก
ขอโตแล้วเหรอขอโตแล้วเหรอ
ไม่ไม่ตาย
ป้าเป็นไงล่ะเวลาทำใจ ขนาดกูแค่ย่องแล้วนะป้าดักเลย
กลางอีกตัว
เจน
ไอ้เฮีย
ถ้ากูเปิดโปรสู้ไม่ได้หรอก
โอ้มันมองทั้งเจมองทั้งสตอรี่ส
พี่พี่
กาย
พี่พี่ว่านะถ้าเกิดพี่มีโปรนะแล้วมีบาทองนะกูกูยิงกูจะยิงไม่ตั้งแต่เกิดเลยอะ
ตัว
ไม่ต้องให้ขยับอ่ะ อ่า
เฮ้ยยาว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 เยอะ
กลาง
โอ้ยยาวเยอะกี่ตัว
ประมาณสองสามตัว
ท้ายกลางกลางท้ายกลาง สองสองท้ายกลางกลาง
เฮ้ยเฮ้ยครับเฮ้ย
ดูดูหน้าไม้ดูหน้าไม้เดินนะ
ถ้าจะยิงดังขนาดนี้นะ
เจเจเจปายาใหม่เจปายาใหม่
เจเจซ้ายมือ
เจกลาง
โอ้ย
หลับ
ใช่หาปืนอยู่ไงลูกสูบเล่นเดียวเอง
ไม่ใช่นะเจกูจะถ่ายปอ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ดูดู support ดู support นี่นี่ไง support
เฮียโทษพากูมาไก่ให้เขายิง
เอ
โอ้
ไก่กัดให้กูปะล่ะ เออ support ยาวเปล่ายาวเปล่า
ยาวตัวนี้ยาวอยู่
ยาวยาวหัวตัวตรง
ยาโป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  แล้วกูจะเปิดไปในเกมแบบวะ
มาแล้วนะมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไปกดดันน้องพีดิ
ขวาขวาหน้าขวาข้างหน้า
นี่เป็นไง ตัวอีกตัวอีกตัวเก็บเบอร์ไปวางเอ ไปรอเลย
ลงมา
น่ะน่ะน่ะแดงรอเลย ดูดูดู น่ะไปไหนแม่งไปโน้นนะเออ
เฮ้ยเฮ้ยเอาใช่ดิบุกเข้าไปเข้าไปแล้วเอาแต่ไหน
อ่ะอ่ะ
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุด
ไม่ชัดไม่ชัดนะ
กระจอกอ๋อกระจอก
จอกจอกกูเลย
พี่บอกกูแค่วันแรก
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว support support
อ่าไหนอ่าไหน
ยิ้มแล้ว
พี่บอกกูไม่บอกกูไม่ได้ว่าเลยว่า
แล้วสตอรี่สกายบอกดึงหน้าพ่อบอก
เล่นไม่มีสมอง
เอาละละละ
หนึ่งสองสองสามสิบห้า
ที่ไหนอะเจ๊ ไม่ตายด้วยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือเกินเหลือหนึ่ง
ไหนอะ
เต้นโอ้โหหลังเนินเลย
กลางกลางแล้วอะ
เดี๋ยวแบบ
เจ๊เจ๊เจ๊มีระเบิดเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
สตอรี่มีระเบิดเปล่า
มีจ้ะนี่ไงจ้ะ
เออ
โอ้มันเล็งรอเลย
เตรียมเตรียมตายตายเลย
แล้วสตอรี่ต้องระเบิดไอ้เนี่ยระเบิดอาโถดำอะ
อู้ยมีถั่วไหมเรียบร้อย
มีถั่วไหม
ไอ้สัส
รอไว้ก่อนนะรอไว้ก่อนนะ
โอ้โหสองตัว
ไอ้กาอ่อนไอ้โอ๊ต
ของเรายี่ห้ายี่บีแล้ว
มันในรอมึงไงโอ๊ตเออ
แค่
อีกตัวหนึ่ง
บีมาแล้วนะบีมานะ
เอามันเอามันโอ๊ตเอามันเออ
ระเบิดระเบิดตกกลาง
หน้าหน้ามา
หน้า แอนเราโหด
เออ
หลังหลังโอ๊ตหลัง
อุ้ย
ไหม บอกไม่ทันวะ
ต่อไปอย่ายอมแพ้
มัวจะดูทั่ว
ปีนไปกู
เรียกกันดูถั่วจังเลย
เอ้ยรุนแรงเลยกับพวกแม่งเลยเครียดว่ะ
ไปนะเอาเลิกละ
เอาเลยบ้ากับโป
ไอ้ทศได้ได้คลิปยังทศ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เลิกแล้วจ้าเลิกแล้วจ้า
เออ
เออ
ไปละ
ตายละ
เออ
ไปแล้วฝันดี
เอ๊ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
เอ้ยทศลงลงดิกูอยากเห็น
ไอสัตว์กูต้องตัดต่ออีกไอ้เหี้ยอือแล้วแปรงไฟอีกนะ มาเยอะ
อ่ะแปรงให้สะอาดนะมันจะได้ไม่
มามาเราปิดเทียสกันดีกว่า
เออได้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 ถุยคนละอย่าง
อ๋อปิดเทียสกันดีกว่ามา
ก็ขอจบเพียงคลิปนี้ครับจบละ